สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีช่องหมอลำเก๋และ เอฟ ซี ช่องหมอลำเก๋สุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้เขามาเฮ็ดเมนูอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เมนูยำเล็บมือนางนะคะ ใส่ อ่า นี่ค่ะ
ยำใส่กุ้งหมู
ใส่กุ้งแก้ว เล็บมือนางแล้วก็เส้นเนาะค่ะแล้วก็ปูอัด ผักชีค่ะ กับกระเทียม แล้วก็เกลือใส่ละเกลือ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เอาไปได้คือผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่หน่อยใส่หน่อย ใส่ร้ายแซ่บร้าย แล้วก็น้ำมะนาวคั่นจากหน่วยใหม่ๆค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ
อันนั้นให้ดัน ใส่อีก
ผักของเฮาก็สิมีหอมหัวใหญ่เอ้ยหอมหัวแดงบ่มีหอมหัวใหญ่เอาหอมหัวแดงแล้วก็ผัก ผักไก่ขึ้นฉ่ายผักขึ้นฉ่ายบ่มีเอาเขียวเลื่อยแล้วก็ต้นหอมแล้วก็
เอาออกไปให้แล้ว น้อยออก เก็บเอาพริกไปยังเอา
แล้วก็ กระเทียมเนาะค่ะ คนใส่กัน ก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อย
เอาอันนั้น ยืมอัน ลูกตู้เป็นผู้ประกอบกระโต๊ะไข่ ว่าโต๊ะเพื่อน
นี่ค่ะ ตอนนี้ปรุงรส
เอาบอกพริกสดตำเป็นบอก
แล้วก็ใส่ สูตรนี้สิใส่อ่า ปากแดงนะคะพี่น้อง
เนาะน่าใส่ปากแดง
ใส่ซอสพริกให้มันเป็นสีสัน ใส่น้ำตาล
คุยใส่ละคุย นี่บอกคุย
คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเริ่มปิดหม้อกันเด้อ
เกี่ยวว่าแม่
คนค่ะคนคน ซีมค่ะซีม อืม เสร็จแล้วกระเดียดออกไปและบอก
เอาไปแล้ว
บอกไม่ควรเนี่ย
ข้างนอก อ๋อนั่นนั่นนั่นเนี่ย
คนคน เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเสร็จแล้วยำเนาะค่ะ จืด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 
สโลแกนไม่ยังกับไม่ภาพมาหันเนาะ
สดคำยังไงต่อ ใช่ใช่ใช่
ยังกับลำเพิ่นยังก่อน
ยำเสียบลำเพลิน
หืม
กินแซ่บนัวครัวลำเพลิน
แซ่บนัว แซ่บนัวครัวลำเพลิน
กินกินกินแซ่บนัวครัวลำเพลิน
กินกินแซ่บนัวครัวลำเพลิน อืม ตักกุ้งให้ไม่ภาพเบิด
แก้วไปนี่
แก้วฉัน
แก้วฉันแก้วฉันก็อยู่ฝุ่นอยู่โต๊ะฝุ่น
ไปแล้วจวดแล้วเด้อบาดจวดแล้ว
เออจวดเลย
คลิปสอง สามคลิป
สาม
ป้า
ตำมาหุ้งอีก
สามยี่สิบ
พอแล้วขันสัน มืออื่นเขาจะตำอีก
พอแล้ว
ลงกูมือว่าไหวไม่ต้องตำลงหรอก ตำรถ สามคลิป
สามคลิปแล้ว
อืมสามคลิปแล้วโอเคแล้ว
เดี๋ยวหนูสิตำเดี๋ยวหนูสิเอา ท่านนี่พ่ออยู่
อย่าตำสม
เพราะว่า
ท่านนี่ถึงเวลาอยู่
เด้อเก๋ตำ
เดี๋ยวเด้อไม่เปล่าเด้อ
ให้แม่แล้วตำแม่
อืม
ประมาณ
เออหนูสิทาย
แล้วหมูเศร้านี่สองคลิป
อืม
เป็นวิดีโอ
ไล่สุดจิบัดนี้
มันนี้มาไล่สด
อืม
ไล่สดบ้างหัน
เสียบเนาะ
แล้วตัวตัวยำยำยำ
มาซิมยำเห็ดตัว
เกินมาแล้ว
อืมเรื่องมาก
แต่ว่า เพราะว่าโนโน
เอา
เบิ่งหนังฝรั่งแล้วเขาหนังฝรั่งก็แล้วตัวพญตองเอาเขา
ตำไปส่งเถอะ
หืม
ยังตำไปส่งเถอะ
จ้ะตรงที่ดังแล้ว
เออเออยังอืมอืม
เจ้าได้ยัง
ฮะ
แม่ก็ตามแล้ว
กิน เรื่องกับบ่เนี่ย
ว่านว่าน
เออ ทั้งเว้นตาก็ให้
อื
ก็กินอะไร
ม
ตามแม่ตามแล้ว
นี่ยัง ปลาแห้งยังสิทอดปลาแห้งให้แล้ว
เขากินบักหลายมันไม่มาก
แถบอยู่ดิ
อืม เขากินบักหลาย
มันมา
แซ่บๆยั่วๆพี่น้อง
เอาสิเก่งใจ
มาเบิ่งแม่สุภาพบ่เนี่ย
บ่ได้ซื้อบักพริกมาตากแห้งใส่กระปุกไว้ไหมลืม
เรียกรถเขาเจ้าเลียนขายอยู่
เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะมาหาเลย
บักพริกกระเทียมหอมหัวแดง
ซื้อไว้เป็นโลบุญมันจังสิได้
ปูมาเนาะ
มึงกล้ากินอยู่บ่น้อย
อืม
อาหารทะเล
อืมบ่ติด บ่ติดโควิดหรอก
อย่างจะมันติดข้วยอีกละ
ตำจักสิบบาทบ่
อืมเอาซ้ำนั่นล่ะ
ตำไรมันสิกินบ่เบิดมันหลายอย่าง
เครื่องนึงเอาใส่ตู้ไว้แล้ว
ตอนนี้มันถือโรคมาลากู
ไม่เงี้ยกุนวางไหน
นี่สิลงมา
คุณมาบ่
ฮะ
แล้วประกาศจากของยาแบบนี้ภาพนี่อยู่
ไม่เงี้ยการนี่โอ้ไม่เงี้ยอันกุนดิ
ธรรมดากูจะนอน
ฮะ
เออนี่คุณ
แล้วมาบอกว่าเราเห็ดร่างอะไรอยู่
เออไม่สั้น
เออจากพยาท่านดอก
นั่นมาไปดอกหมา
เกยิบอันนั้นออกมา มันแรง แบบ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 
มักนาวอยู่ใส่
ล่าออกจากหมอลำไปอยู่ร้านเบียร์บ่เออ
ของหน้าสูงไหมน่ะ เกสุปตาไล่สดเด้อ
ไม่ มันแข็งอย่างมันนะมันยังเฮ็ดอย่างดัง
อืม บ่มีมันหลายอย่างมันนี่
หาเหตุยัง
มีข่าวก็บอกคุ้มครองมึงเด้อเสียงดังไป
ไหลมันเน่า
ยัง ตายเหตุ ยังแรก
เสียงเย็น
แซ่บ
เราซ้ำนี่เราก็ได้ยินเด้อ
แซ่บนัวครัวลำเพลินเด้อ
อาจารย์ของเดือน
นี่ว่าเราบ่ได้ยินเด้อเราเสียงเราซ่อนนี่
นั่นแหละ
เราได้ยินเด้อเด้อ
ยังมามึงดีแล้วมึงมีมดลูกยังมาอยู่ดิ
อยากมีบรรลุอยู่
เนี่ย
อาจารย์ออกนะ
กระเทยอยากมีนมได้บัดนี้
นมก็มีอยู่เนี่ย
ตามไปด้วยปลาร้าแซ่บปากแดงนะจ๊ะ อร่อยค่ะ
ใส่พริกไปก่อน
เอาอันนั้นเฮาอยู่ใส่
เขามาตักมันมึง
น้ำตาลปี๊บก็บ่ได้ซื้อแม่นบ่
ไข่ใส่รุนแรงใช่ไหม
อืม
บ่ได้ซื้อน้ำตาลปี๊บแม่นบ่
บ่ มันมี
ตาลปี๊บอยู่บ้านข้างบ้านมึงนู่นน่ะเป็นก้อนไหม
อยู่หันมื้อละเด้ อยู่หันมื้อละเด้
มาละ
ซื้อน้ำตาลปี๊บมาไว้ใส่กระปุกไว้มันยังสิได้ อันนี้แป้งนัวเรือน้ำตาล
เบอร์แม่สุภาพเบอร์ยังก็ไม่ เริ่มละ ลืมซื้อไปอยู่
ศูนย์เก้าเก้า
แป้งนัวแล้วก็
ลืมซื้อไป
ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดเก้า
ซื้อมาเมื่อนี้วะ เจ๊
หืม อืม
ที่เขาส่งมา
ไม่ไหมเท้า
ช่วงตะโดดแล้ว
ก็จะกินได้เขา
อันนี้แล้วเขาบ่กินกินมันก็บ่หมด
ไง
เอาใบกระเทียมเฮาอยู่ใส่
นั่นนั่นเด็นั่นเด็ด่างมาให้หรอ
เนี่ย เอาใหญ่นี่
เอามาแม่มา กระเทียมมาใส่หน่อย
ไม่เห็นหน่อย
เด็ใบกระเทียม
เอามาบีใส่มึงอย่าตีนสี่มือใส่อยู่หันบอกแล้วฝ้าวมาเดียว
มาเลย
มาบีบใส่ปาดใส่เลย
บอจะไม่ให้เพิ่นเอาไม่ค่อยนี่ละ
นี่ปาดใส่เอา จวดจาดฟาดบึ้มมึงจักบ่เข้ามาจวดจาดฟาดบึ้ม
นี่แบบจัดปรับเบิ่ม
ไม่อยากกินหมานี่จังเลย
จะกินจ้ะเอามาเลย
นี่ว่ากินกับยำ
ไม่ อืม
เออ
กับย่ำที่ดี
เข้ากันอยึดเสีย
สุดยอด มันเป็นผั
ธรรมดาเขากินยำเขาก็ต้องกินผักนะ
ทอดไข่เบิดหรอบ่ฮึ
ก็เหลืออยู่เดียวอยู่ทางในเดียว
เวลาพักแถวเนาะ
เออตื่นถึงอ้อมบ้าน ก็ถามจะค่ำเลยล่ะ สงสัยบุกอยากหลอน
สามี
อืมก็มาเออ อืมเสียงเสียงมันเนอะ
ฮ่าฮ่า
อืม
อืม
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
เก่งมาก เก่ง อืม เราก็ซื้อมาใส่อันนี้ค่ะ
อาถามเพิ่นแม่เก๋
มือรุ่นสิเฮ็ดอัน
ซิมเนี่ย
เวียกงานบ่มีมีแต่กินพี่น้อง ว่องไป
โควิดยังอ้วนเด้อ
อืม
อืม
เอาจานเล็กๆมาใส่ไม่ดีเหรอ
ติดโควิดยังอ้วน
อันนี้มันจานมันใหญ่โพด
ว่าจะได้ไปน้ำมัน
มันหน่อยๆนะ
นี่ไหมสะอาด
นี่จัน
เมื่อสิท่อโอ่งนี่ติ
นี่ไหม
ฮะ
นี่น้อยบ่
นี่คือว่าเดี๋ยว
น้อยนะท่อโอ่งแล้วอันนี้แม่หนึ่งสองสามนี่แหม่
เนี่ยนะ โอ้ยแม่นอยู่บ่นี่นะ
ขาดว่าไรคือตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้องกินทุกคาบแซ่บทุกคาบ ขาดว่าไร
เมื่อทุกครับ
กินเมดทุกคาบ บ่ตำหลายตำเท่าละยี่สิบบาทเท่าละสิบบาทนะ ตำหลายมันบ่เบิด
มันข่อยกินเป็นหน่วยได้เด้
อันนั้นมากินนี่ซื้อมากิน
มักอันนี้เนาะ
ว่าเผ็ดปานใด
เครียดเครียด
เป็นห่วงอยู่บ่
อืม นี่มักนี่แน่บ่
อันนั้นมันคือที่กิน
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
อืมแซ่บ
ลงได้บ่เนี่ยลงได้บ่เนี่ย
พ่อมาแม่พ่อ
เอาเลย
เห็นแต่พ่อบ่ได้กินได้ขอกระได
มาเด้อค่ะพี่น้องแล้วแล้วค่ะบัดนี้ ยั่วๆค่ะเมนูมื้อนี้มีหลายอย่างค่ะพี่น้องมียำมีตำบักหุ่งมีซุปหน่อไม้แล้วก็มีลาบเป็ดเนาะค่ะ
ไล่มานั่งพี่ ผัวเมียคนนั่งน้ำกัน
ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะค
เราบ้านได้มา
ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วมันบ่
ะ
เกไปนั่งแล้วมึงเอียงก็อีฮักว่ะน้ำหนัก
พี่แม่นั่งน้ำกลาง
เจอกัน
ร่วมกัน
แม่นี่ไหม
ชิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องขออนุญาตกินก่อนมันสิบ่ทันหมู่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนค่ะบ๊ายบ
สาวหน่อยลอยโลแล้ว
หมูสิกินเหมือดก่อน
าย
ไม่ได้ฝาก